สวัสดีคุณครูและก็ท่านอาจารย์ทุกท่านที่กำลังชมไลฟ์อยู่ขณะนี้นะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โครงการ Garena Academy ครับ แนะแนวครูสู่โลกอาชีพเกม ปีที่ สอง ครับ
โครงการ Garena Academy นะครับเป็นโครงการแรกเลยก็ว่าได้นะครับที่ได้ให้ความรู้เกี่ยวกับวงการ e-sport นะครับหรือว่าวงการเกมในประเทศไทยเลยนะครับแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นเลยนะครับที่จะทำให้วงการ e-sport เนี่ยเติบโตไปได้อีกมากเลยนะครับ
รู้สึกภูมิใจนะคะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของ Garena Academy เพราะว่าเรารู้สึกว่าในโลกของ Entertainment หรือว่าเกมเนี่ยคนไม่ค่อยรู้จัก พอมีรายการนี้ขึ้นมาหรือมีโครงการนี้ขึ้นมาเนี่ยเราจะได้ทำความเข้าใจกันระหว่างนักการศึกษา แล้วก็ธุรกิจเกมที่อยู่ในปัจจุบันค่ะ
ก็ผมเชื่อว่าคุณครูเนี่ยคงจะได้ ความรู้เพิ่มเติมในการที่จะไปเล่านักศึกษาหรือนักเรียนนะครับให้ทราบว่าในวงการเกมเนี่ยมีอาชีพอะไรบ้างผมเชื่อว่าน้องๆเนี่ยเล่นเกมเป็นอันดับแรกอยู่แล้วนะครับการเล่นเกมเนี่ยผมว่ามันก็ทำเป็นอาชีพได้ถ้าเกิดเราชอบจริงๆเราลองดูว่าเรามีความสนใจในด้านไหนเป็นพิเศษหรือเปล่านะครับไม่ว่าจะไปประกอบอาชีพด้านไหนในวงการเกมเนี่ยผมว่าเขาทำได้นะครับถ้าอยู่ในสิ่งที่เขาชอบจริงๆนะครับ
ไม่เคยคิดว่าตลาดของ วงการเกมหรือว่ากิจกรรมที่เด็กๆเล่นเนี่ยมันต่อยอดและให้เด็กๆได้ ก้าวไปสู่การเรียนระดับที่สูงสุดแล้วก็มีอาชีพจะได้ไปบอกต่อคนอื่นให้เข้าใจว่าถ้าเราส่งเสริมเขาในด้านที่ถูกเนี่ยค่ะเด็กๆของเราก็จะมีโอกาสหรือว่ามีสังคมอีกสังคมหนึ่งซึ่งอาจจะมี สิ่งดีๆให้เขาโดยเฉพาะเด็กด้อยโอกาสอย่างโรงเรียนของครูเนี่ยค่ะ
มันไม่ได้เป็นกิจกรรมที่บอกแต่ว่าเฮ้ย มีแต่ด้านใดด้านหนึ่งด้านของ e-sport อย่างเดียวไม่ใช่ครับแต่มันเป็นตลาดที่กว้างกว่ามีทั้งในแง่ของการเป็นนักกีฬานักพัฒนา นักการตลาด
เราน่าจะได้มีโอกาสได้สัมผัสหรือว่าเจอกับผู้รู้จริงๆเพื่อให้เด็กๆที่เขามีความสนใจได้เข้าถึงอะไรพวกนี้ตอนนี้ประโยชน์ที่ครูได้รับก็คือได้รู้ช่องทางว่าจะแนะนำของครูว่าเขาเข้าไปที่ ตรงไหนเขาจะไปต่อยอดหรือว่าเจอกลุ่มที่เขาจะคุยเรื่องนี้ได้อย่างไรประมาณนั้นนะคะ
วงการนี้ยังไปอีกไกลผมมองยังไปอีกไกลเพราะว่า มันมีเกมใหม่ๆเข้ามาแทนที่มีตำแหน่งใหม่ๆหน้าที่ใหม่ๆเข้ามาอยู่ในตลาดอยู่เรื่อยๆทำให้วัยรุ่นหรือ เด็กที่เข้าไปสู่ ช่วงของการทำงานเนี่ยเขาจะมีทางเลือกที่มากขึ้นดังนั้นถ้าเขาชื่นชอบจริงๆเปิดใจในการยอมรับเด็กเด็กกลุ่มนี้ว่าเขาไม่ได้แค่ เล่นเกมอย่างไม่เป็นระบบหรือว่าเป็นแค่เด็กติดเกมอะครับ
ครับวงการเกมแล้วก็วงการ e-sport นะตอนนี้ถือว่ากำลังเจริญเติบโตอย่างมากนะครับผมคิดว่าเป็นอนาคตที่สำคัญเนาะเพราะว่าสามารถ เป็นอาชีพแล้วก็สร้างรายได้ให้กับตัวของ เด็กรุ่นใหม่เองรวมทั้งอาจจะพัฒนาถึงระดับเศรษฐกิจเนาะของประเทศได้ด้วยนะครับซึ่งเป็นอนาคตที่สำคัญมากๆครับ
ก็สำหรับคุณครูนะครับหรือว่าใครเนี่ย มีความสนใจนะครับในวงการเกม หรือว่าอาชีพที่เกี่ยวกับวงการเกมนะครับ ก็สามารถเข้ามาหาความรู้ได้นะครับ ผมบอกเลยว่าโครงการนี้ดีมากๆเลยนะครับผม